มึงต้องมีเป้าหมายก่อนเลยมึงจะมาตีดาบอย่างเดียวไม่ได้
ไม่รวยก็ต้องเจ๊งกันไปข้างอ่ะมันกับผมอ่ะ
มึงเจ๊งแล้วมึงเจ๊งอยู่แล้วมึงต้องพยายามหาทางกลับมารวย
เออ โอ้โห เฮียอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย ร้อยยัดแม่กันแตกสี่อันเท้าอันเดียว
คำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือการพูดคำหยาบรวมไปถึงพฤติกรรมที่อาจจะไม่เหมาะสมน้องๆหนูๆควรใช้จักรยานในการออกกำลังกายและใช้วิจารณญาณในการรับชมเตือนแล้วนะ
มึงต้องมีเป้าหมายก่อนเลยมึงจะมาตีดาบอย่างเดียวไม่ได้ เป้าหมายคือมึงต้องรู้ว่ามึงจะตีอะไรเว้ย
ไม่รวยก็ต้องเจ๊งกันไปข้างอ่ะมันกับผมอ่ะ
มึงเจ๊งแล้วมึงเจ๊งอยู่แล้วมึงต้องพยายามหาทางกลับมารวย
เออ อ้าวหายอ่ะพี่
เจมันไม่ได้ใช้หิน enchant นะดิเออเขาใช้อันนี้กัน
เออดูดิดูดิก้อนเท่าไหร่ว้าว
มันเพิ่มโอกาสติดสูงกว่าใช่ไหมพี่บอส
ใช่อันนี้เปอร์เซ็นต์มันสูงอีกอันนึงมัน
เออเนี่ยอันเนี้ยเขาใช้
บวก
อันนี้ไม่ต้องใช้อันนี้กันมันเปอร์เซ็นต์มันสูงอีกอันหนึ่งเอาไว้เด้งตอน13 superior เอาไว้เด้งตอน13
ถ้ามันตีไม่ติดเอ้ยกันแตกอะ
โอ
กันแต่มึงไม่ซื้อเหรอ้
ซื้อแล้วแต่ลืมกดใช้ โอ้โห
โอ้โหย
อุ้ยเฮียไหนดูกันแตกอยู่ปะ
หาย
ว้าเจ๊งว่ะกูกำลังจะพูดเมื่อกี้เลยว่าถ้ามึงตีไม่ติดนี่ซวยจะอ้าวมึงดึงหินกูไปด้วยนะโอ้โหเอาเรื่องว่ะ 15M
เห็นพี่บอสมันต้องติดแล้วล่ะ
เอาไม่กด15 ทีก่อนนะ
เฮียอะไรครับเนี่ย
สามคลิกแล้วไอ้สัส
ตังค์ไม่พอซื้อกันแตกกับหินแล้ว
โอ้โห
เย็ดเค
หมดตัวของจริงไอ้เหี้ยสรุปได้เท้ามาอันเดียวนั่งตีมาทั้งวัน
หมดหน้าตัก หมดหน้าตัก
ใช้หินธรรมดาพอเจมโอ้ยกันแตกราคาขึ้นเลยวะเจมคนเดียว
เฮ้ยไม่ได้
อืม
หินธรรมดาพอแล้ว
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแม่งตีสองรอบไม่ติดก็หินธรรมดาเหอะสองรอบไม่ติดขนาดนี้มาขนาดนี้แล้วไม่ต้อง
เฮียแต้มขนาดนี้แต้มขนาดนี้คือ
enchant แล้วเฮ้ย
เฮ้ย
เฮียอะไรเนี่ย
โอ้โหเรียบร้อยยัดแม่กันแตกสี่อันเท้าอันเดียวเจ๊ง
เอ๊ะเอามาเป็นไง ไหนพี่ยูพี่บอสจะให้เอาอะไรมาบวก15เล่น
พาราเดียมคิดตันอ่ะถ้าเกิดติดเมื่อไหร่พี่สั่งจองเลย 1000M ละ
เอามาดิ
เมอร์วีพาราเดียม
จริงนะเนี่ย
ช่วงโปรโมชั่นนะช่วงโปรโมชั่นช่วงฝึกตี
เอาจริงนะเนี่ย
เจมตีเสร็จครับเจมจะได้
ฮะ
2,000M นะ อ๋อได้อยู่
พี่เอลมาคริสตัลอะไรอะคริสตัลอะไรพาราเดียม
พาราเดียม
คริสตัลพาราเดียม
อันนี้เหรอและแล้วความจิ้มหายก็ได้ไปเยือนแล้วนี้หรือเปล่า
อันนี้แหละอันนี้แหละ 466อ่ะใช่ปะ
ถูกนะถูกนะ
<laughs> ถูกอันนี้แหละ
ถูกค่าอะไรนะ 400M แล้วถูกตรงไหนวะเนี่ยช้าๆแต่เย็นๆคุณต้องมีสติและมีสตังค์ด้วย แต่ก้าวแล้วของพี่เยวมาบอกไว้เลยว่าเทคนิคใหม่ของผมมันจะไม่มีวันมันจะไม่แตกมันจะต้องติดแล้วแหละ อ้าวกูเพิ่งชมไปเมื่อกี้นี้ โอ้มันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไป
ได้600M ละ
มาเดินยังอีกอันนึงถ้าลูกของลูกค้าไม่ได้ที่อะไรนะ778899อยู่อย่างเงี้ย ไม่ล่อแล้วแต้มเติมอ่ะ <laughs> โอ้โหพอไม่ล่อปุ๊บมันแหกเอาแหกเอาเลยเฮ้ย โอ้
ไป600M ไป นี่ไง 600M ออฟเลยออฟราคาเลย
มันติดไปหมดแล้วไอ้อันที่เอาไว้ล่ออ่ะ ทุกคน
ดูดิยังไม่ลดไปกว่า 1000M เลยเจม
ไอ้อะไรนะมันติด
สนับสนุนให้ควรตีบวก
เฮ้ยเอามือผมไปล่อแล้ว
<laughs>
เฮ้ยเอาว่ะ
เอามือไปล่อได้ไงเนี่ย
กูว่าด่ามันดีขังอยู่นะ
41ก่อนผมว่าแต้มแค่นี้มันต้องไม่ได้ว่ะมัน
ใจเย็น
แต่แค่นี้ก็ติดแล้วเจมเชื่อพี่
ไม่ได้
ไอ้ด่ามันขังจริงว่ะ
ไอ้สัตว์เม็ดไหนเนี่ยมึงออกจากสำนักไหนเนี่ยไอ้เวรเอ้ย
วันเนี้ย เจมรู้เปล่าวันนี้ชาออดแหวนติดอะแต้ม1,400เองนะมึง
แล้วทำไมเมื่อกลางวันนี้มันเกิดเหตุการณ์อะไร
ยุยุ้ยเฮ้ยโอ้โหดาบตั้งเยอะตั้งแยะ
อ่าเป็นไง
เฮ้ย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 
ล่วงเลย ถ้าแตกก็ตีมือไปเลยเนี่ย นะตีมือเลย
มันต้องตีมืออยู่แล้วแล้วก็ไปตีดาบ11ต่อเฮ้ยเอาเรื่องวะ
ไม่มีอะไรให้ตีละ เป็นไง
ก็กลับมาอีกแล้ว
แตกปุ๊บตีแตกปุ๊บตีเลยไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยแตกปั๊บตีกีตาร์เลย เอาไม่ได้
<laughs>
เออเนี่ย
ไง
ติดทุกอันจริงเลย
ไอ้เหี้ยมันติดดีจังวะ
ติดดีที่ผาย
แสดงว่าไปตีตอนเย็นไม่ได้แล้วเนี่ย
ใช่
ตอนเย็นดวงไม่ดีว่ะ
เปอร์เซ็นต์มันน้อย
ออฟเซ็ตน้อย
มาแล้ว-2ด้วย
ไป
เอาว่ะ
-2ก็ต้องติดสิอ้าว
เฮ้ยเดี๋ยว
แต้ม 2,000ว่ะ
แล้ว
ไปเลย
แล้วแต่
ติดนี่ไงล่ะ
เฮ้ย
3แล้ว
ยูโอ้โหรอเสียตังค์
<laughs>
มันยังเฮ้ยเอาว่ะยิ้ว <laughs> สักพักยัดหินสู้เด้งสองไป เฮ้ยยิ้ว
นี่ไงล่ะ
เอาละ
เฮ้ย
เตรียม
แต้ม
เตรียม
ซื้อ
เท่าไหร่นะเจมส์
ตัวเตรียมตัวแล้วแต้ม
แต้มเท่าไหร่เจมส์
3,000เมื่อกี้นะ
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ต้องกันตรงกันแตกแล้วเจมส์สดเลย
อีกเดียวเท่านั้น
เฮ้ยไม่เอาทำแตกเหรอ
เอาสดดี
ยิ้วโดนแน่
สดเลย
ไม่เอา
เฮ้ย
สดใจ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 
แล้วสดแล้วมันลดมาเนาะ
บวก9แล้วไม่ตีดาบอ่ะ
มันต้องสดแล้วจังหวะนี้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันติดด้วย
อะไรวะ
<laughs>
ทำไมดวงมันมาวะ
กูกดตามกูกดมั่วเดี๋ยวจริงๆกดตามอารมณ์เลยเมื่อกี้นะ
ดวงเนี่ย ดวงดีอย่างเงี้ยสดไปเลย ดวงดีอะสดเลยเจมส์ไม่ต้องกันตรงกันแตกแล้ว
เออ
ดูดิ
ดวงไม่ได้วะอะไรวะ
ถ้าอยากรู้ว่าดวงมีจริงเปล่าก็ห้ามใช้กันแตก
เออแล้วก็ไปตีดาบซิกแล้วก็มาตีมือ
ว่าอันเนี้ยติดก่อนที่จะไปตีอันอื่นนี่ไงกูพูดยังไม่ทันการทำ
อ่ะ นี่มันขลังจริงเว้ยดาบแม่ง
<laughs> ไอ้เหี้ยดาวแต่ผมนักไหนมึงเป็นใครตีเหล็กเนี่ยกวงครับใครอยากจ้างผมตีบวก15นะจ้างตอนนี้เลยดวงกำลังขึ้นเลยนะมา
สรุปมือวิกู
เออดวงขึ้นนี้สดเลยเนาะ
สรุปมือวิกูเอาไปล่อแต้ม
ใช่
มือไม่รอดแล้ว
ดูดิมันไปเรื่อยเขาอะนะเอออะ
เฮ้ย
เป็นไงโอ้โหตอนที่พี่ตีก็อย่างเงี้ย <laughs> ขึ้นรัว
ไอ้เหี้ยอะไรครับเนี่ยอะ
ๆบอกแล้วมันขึ้นรัวๆเอามาล่อเลยเออ
อะไรวะเนี่ย
ติดอีกโอ้
นี่ไงเรียบร้อยมาเลยพี่ของพี่บอสเนี่ย
ไม่เป็นไร
ซิก้อนแล้ว
ผมยังไม่เสียตังค์เยอะเยอะรอเลย เฮ้ยเดี๋ยว
2,300แล้ว 3,000เอ้ย
ไม่ได้ เฮ้ย
โอ้ยยัง
อ่ะเอามือมาล่ออีก
อยู่
เฮ้ย
อ้าวสดอีก
รอที่ไหนล่ะ เขาตีจริงจังอะนะ
11ไป
พี่บอสอยากเห็นแบบว่าหวาดเสียวอะไรปะไอ้โชว์ดวงไปทีนึงถ้าโหติดอันเนี้ย
ดาบเนี่ย ไม่เป็นไรกูไม่รีบเสียตังค์
อ้าวอุตส่าห์จะโชว์มาอ่ะมันติดอีก
มาแล้ววะ200M จะมาแล้วว่ะไอ้เหี้ยดาบอันนี้มันดีจริงเว้ย
ทำไม ทำไมของล่อมัน
ดาบอันนี้มันดีจริงเว้ย
ไอ้เหี้ย
ดูดิ
ทำไมดาบล่อมัน
โหดอะดาบล่อแม่งโหดจัดเลยตีมือเลย
<laughs> ไม่เหลือเหี้ยอะไรให้ตีแล้วดาบ
มือตีเลยของล่อ
ล่อจน
ล่ อจนแบบ
ล่อจนเอาไอ้นี่
อะไรวะ
ล่อจนเอาล่อจนเอางานมาล่อเลยนะ
เออล่อจนเอางานแล้ว
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยจด11
อะไรอ่ะไอ้เจมส์ก็ตี11ก่อนดิเออ อะไรวะ
นี่กูกำลังอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงอยู่
เอาตีมือตีมือเออ
ติดอันเนี้ย
เฮ้ย
เป็นไง
อะไรวะเนี่ย
พูดไม่ทางพูดไม่มีการทำปะโถเอ้ย
13
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยลดแล้วว่าลดแล้วว่า
เหี้ย
ไม่เสียตังค์ไอ้สัส
สดเลยสดสดสด ดวงมาดวงมา
เอาไอ้เหี้ยเกือบ ไอ้เหี้ยไปกดอะไรก็ไม่รู้
ลูก
ติด
เรียบร้อ้ย
โอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย้ล่วง
ยเอ ย
ดวงไอ้เหี้ยดวงหมดละ
ดูทรงดวงหมด
มือไง
เอามือเหรอ
อืม มือแล้วก็ตี
12 ผมว่าอันเนี้ย
เฮ้ย
ไม่มัน
อ้าวของล่อของล่อจะ600M
ตีจนมึนอะ
อีกแล้วอะไรวะเผื่อแป๊บเดียว
รอบนี้ติด14มึงเจอกันแตกกับเกมแน่บอกเลย เออ
ไอ้เหี้ยเขาติดไปเรื่อยอ่ะ
เดี๋ยวมึงตีเสร็จมึงส่งดาบซิกนี้ให้กูเลยนะ
เออ
กูให้10 เจมเลย
ไอ้เหี้ย อะไรของมันวะกูจะตีให้แตกมันติดนี่เลยกูสดเลยแหละมา
13 แล้วอ่ะ
สด สดแบบไม่ใส่ถุงด้วย
ติดไปเรื่อยเลย ดูดิ
บอกบอกแล้วมันติดง่าย
ที่ดาบซิกดีจริงเว้ยเฮ้ยมาว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายมือมือ
มือดิมันต้องมือแล้วแหละ
ดาบ ดี
มือเดี๋ยวต้องมือ13แล้ว
มือไม่ติดต้องคิดตันแล้วเอ้ย
อ่ะ
ได้เวลาแล้วพี่บอสเตรียมตัวเสียตังค์
อุ้ยฝนตก
เฮ้ยไม่ใช่หรอ
อุ้ยฝนตกสัญญาณหายไปดีกว่าตีมือมือมือก่อนเลย
เออ อุ้ยเหี้ยจุกจุก
เฮ้ยพี่ตันต้องมาแล้วถ้าติดรอบนี้อีกคลิกเดียวเลยนะ
ไปดิ นี่ไงตันมาแล้ว
เอาว่ะ มาแล้วโดนกันแตกแน่ยิ้วไม่รอด
อุ้ยโอ้โหมันลุกว่ะ
อุ้ย มือกูต้องมาแล้วตอนเนี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยดูตรงกูได้ซื้อที่ปลดรอแล้วแน่เลยเนี่ย ดูดิ
โอ้ยติดได้ด้วยไงล่ะ
ขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยดาบนี้มันอาถรรพ์วะไหนลองสิ
เป็นมือกูแหละ
ไปเลยติด
เฮ้ย เอาเลยเหรอไอ้เหี้ยของจริงอ่ะ
โอ
เฮ้ย้เหี้ย
ย จุกๆไปเลย
เฮ้ย
เป็นไง
ลืมอะไรเปล่าลืมอะไรเปล่า
เฮีย
หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน
สตันไปหนึ่งวิไอ้ตานึกว่าดาบนี้มันจะช่วยกูได้
หัวร้อนหัวร้อน หัวร้อนแล้ว
ผีว่าเปล่า
อ้าว14
ว่าติดแน่เลยเหี้ย
ดูดิ ไอ้เหี้ยนั่นมันดาบอะไรครับเนี่ย
14 14
ไอ้เหี้ยกูตีไม่ถูกแล้วอะเอายิงเจอดาบเหี้ยนี่เข้าไปอะ
อ่ะ
ลูกเพี้ยนไปหมดเลย
รูปมั่วตัวไปแล้ว
เอาดูดิเฮ้ย
นั่นไงนั่นไง
ไอ้เหี้ยลูกกูไปหมดแล้วดาบนี้แม่ง มึงติดได้ทุกอันนะอะ
ดูดิ
ของรอแม่งนำของไอ้เนี่ยของลูกค้าแล้วเอ้ยเอาว่าคิดตันต้องมาแล้ว
เมื่อกี้มันลบอะไรวะติดนะเนี่ยนี่ไงไอ้เหี้ยดาบอันนี้
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
มัน
เชื่อยิ้วนี่มันดาบอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ติดทุกอย่างตีอะไรก็ติด
เฮ้ยประมูลดาบ
ติด ไม่ติดทุกอย่างเลยวะ
ประมูลดาบนี้นะพี่บอส
เฮ้ยมาบูดาบมาทุกคนเนี่ยดาบแบบนี้
มึงจะรวยมาดาบเล่มนี้เลยเนี่ย
ตัวออกเลย ทำอะไรดีวะ
สนใจเปล่า
ดาบ12ก็เยอะแยะ
เฮ้ย
โอ้ย
บ้าไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมันต้องบ้าแล้วแน่
เฮ้ยไอ้นี่เลย ถ้าแตกไล่เลยเนี่ยถ้าแตกไล่ซิกพาราเลยเนี่ย14น่ะ
มา
นั่นน่ะไล่ไปเลยน่ะ
อ้าวแล้วไม่ตีดาบ12ก่อนพละ
ว่าติดตั้งแต่เนี่ยอุ้ย
ไม่ติดนี่ต่อ 200M อ่า
ติดแล้วเลย
ได้เงินแล้ว
ร้อย
เพิ่งเจอลูกตีตั้งนาน
นี่ไงรูปชงอันนี้มาต่อ
สองแล้วก็ ต่อมือ
ไป13
เฮ้ย13 มือดิ
เอา ตีมือ
นี่งานลูกค้าต้องสำคัญกว่างานเรา
มาแล้วมาแล้วอีกเดียวเหมือนกันแล้วมั้งกูเนี่ย
นี่ไง สัตว์เอ้ยกูบอกเลย
เรียบร้อย เรื่อง
กูจะมา
เจมมึงดึงกันแตกได้แล้วแหละจริง
กูว่าแล้วแหละเนี่ยกี่อันเนี่ย
ตีเอาว่ะมันการันตีไปแล้วเฮ้ยการแตกว่าเอาไม่กันวะเดียวว่ะ
นี่ไงล่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วพี่เหี้ยวหนึ่งงาน ได้แล้วจบแล้วหนึ่งงาน
ยิ้ว
นะ
เสียตังค์นะยิ้วยิ้วเสียตังค์นะยิ้ว
เฮ้ยนี่หูสองเล่มนี้รวมกันนี่คือแบบโหพี่บอสมาแล้วนี่รวมกันมาแล้วครับพี่บอสจัดไปครับจังหวะนี้
เอาแล้วเหรอเอาแล้วเหรอ เฮ้ยการแตกไม่ยัดด้วยว่ะ
เรียบร้อยยิ้วผมไปเสียตังค์เว้ย
กันแตกก็
ไปดิ
กันแตกอะ
ติด นี่ไง
โอ้โห
จบงานครับทุกคนเป็นไง
โอ้โห
กัดตรงกัดแตกไม่ใช้ไปแล้ว
เหี้ยเสียตังค์ และกู
การตีสุดโหดของปรมาจารย์เจมส์